ชะอมผัดกะปิหมูสับนะเอาละ ขั้นตอนแรกของพี่บ่าวนะเนื่องจากว่าชะอมนั้นก็อ่อนมากๆนะพี่บ่าวก็ตัดก่อนเลย อย่างนี้เลยหั่นไปเลยนะสักสองครั้งนะ อืมสักประมาณสองนิ้ว ส่วนที่เหลือก็ค่อยไปเด็ดทีหลังก็ช่วยทุ่นเวลาเราในการทำอาหารนะ อืมทุบเข้าไป ตัดไปโกนนี่คือ ยอดเนี้ยอ่อนๆทั้งนั้นเลย อ่า เราก็ค่อยมาเก็บตกส่วนที่เหลือนะส่วนใครจะเด็ดตั้งแต่ตอนแรกก็ได้นะอันนี้ไม่ว่ากันนะแต่พี่บ่าว ก็คิดว่าวิธีนี้มันเร็วในการทำมันนะ พี่น้องก็ประยุกต์เอาได้นะเอาตามแบบดั้งเดิมก็ได้นะเด็ดทีละก้านทีละก้านนะ ก็เด็ดชะอมให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปล้างน้ำเปล่า ก็เมนูนี้ใส่กะปิด้วยนะพี่บ่าวก็จะหั่นหอมแดงนะ เอาไว้ตัดกลิ่นมันสักหน่อยนึงนะแล้วก็พริกชี้ฟ้านี่ก็จะเอาไว้แต่งให้มันดูสวยงามนะมันตัดกับสีของชะอมนะ แล้วก็พริกแดงจินดานะก็หั่นไปเลย ต่อมาก็เป็นกะปินะก็ใส่สักประมาณครึ่งช้อนก็พอพี่น้อง พี่บ่าวแนะนำว่าให้เอามาละลายน้ำก่อน เพราะว่าในกะปิมันก็จะมีทรายนะ แล้วยังไงเราก็จะต้องเติมน้ำอยู่แล้วนะ เวลาใส่ก็จะตักเฉพาะส่วนบนๆ ส่วนที่มันนอนก้นนี่ก็ไม่จะไม่เชยลงไปนะ จะได้ยินเสียงทรายเลยคุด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 เลยไอ้ยา ขั้นตอนการผัดนะ พี่บ่าวก็ใช้น้ำมันหมูนะ สามช้อนกินข้าว แล้วก็เอากระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกใส่ลงไปผัดเลย พริกกระเทียมหอมแดงหอมแล้วก็ใส่หมูสับไปสองร้อยกรัมนะหรือว่าสองขีดนะนะ ก็ผัดให้หมูเริ่มสุกนะ แล้วก็เอา น้ำกะปินะ ที่ละลายเอาไว้นะ ตักด้านบนพี่น้อง รอให้น้ำมันเดือดขึ้นมา เป็นแบบนี้นะ ก็เอาชะอมใส่ลงไป อืม ปึ๊บลงไปเลย แล้วก็ซอสหอยนางรมหรือว่าน้ำมันหอยนะ สักประมาณสองช้อนก็พอ อย่างอื่นพี่บ่าวคิดว่าไม่ต้องใส่แล้วเพราะว่าใส่กะปิไปด้วยนะมันจะมีรสเค็ม ยังไงก็แล้วแต่นะเราก็ต้องชิมก่อนนะนะ พอเราผัดเสร็จนะ กลิ่นชะอมเนี่ยมันก็จะ ลดลงไปเยอะพอสมควรนะ พริกชี้ฟ้านะใส่มันตัดตัดให้มันสีแดงๆเขียวๆนะ ก็ชิมเลย ก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะ มีน้ำกะปินี่อยู่อีกหน่อยนึงก็ใส่ไปเลย เอาละแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อย ผมใส่จานเลย แล้ว เมนูผัดนะก็เป็นเมนูที่ทำแบบง่ายๆนะ มันก็จะมี ความเขียวๆแดงๆของพริกนะหน้าตาดีเลยพี่น้อง ก็พี่บ่าวก็จะลองชิม แล้วก็บอกว่ารสชาติเป็นยังไงนะเพราะว่าเป็นเมนูที่ หลายคนยังไม่เคยทำกินแน่นอนเลย ก็อร่อยนะพี่น้อง ชะอมเนี่ยมันจะออกรสมันๆนะ แล้วก็กลิ่นของมันเนี่ยก็ลดลงมาเยอะเลย แล้วก็ส่วนผสมอื่นก็ลงตัวพอดี รสชาติที่เราผัดนะก็จะคล้ายๆกับผัดผักหวานนกเขาหรือว่าผักหวานบ้านนะพี่น้อง อ่าก็จะออกมาเป็นแบบนั้นเลยนะ แต่นี่คือว่ากลิ่นชะอม นะแล้วก็มีความมันคล้ายๆกัน เอาละก็เป็นว่าเสร็จไปอีกหนึ่งเมนูนะพี่น้องนะสำหรับชะอมผัดกะปิหมูสับนะก็ลองทำดูนะปีนี้ชะอมก็มีเยอะมากแล้วก็ยอดชะอมก็สวยๆราคาไม่แพง สำหรับวันนี้พี่บ่าวก็ขอลาไปก่อนพี่บ่าวขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่รับชมทุกๆคลิปของพี่บ่าวขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง